นักเรียนตอนนี้ก็อยากจะดูว่าอันนี้ก็หมายอะไรครับออกอ่านไหม1 2 3อ่านว่า มากกว่า หรือเท่ากับอันนี้ก็หมายอะไรนะ น้อยกว่า หรือเท่ากับ ตอบครูพร้อมกันคุณจะถามรายคนนะครับ ที่อยู่ในคลิปไปดูใน YouTube ได้ x x อะไรนะ อ่านพร้อม1 2 3 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ -2 -2มันอยู่ของมัน อะไรบ้างน้อยกว่า-2ผู้ถามเธอเตรียมตอบนะก่อนจะถามรายบุคคล ครูถามว่า อันนี้ ถูกหรือผิดครับตอบครู ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดเอาลองอ่านดูครับ1 3น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ผิดครับเพราะ-3 3นี่เป็นเครื่องหมายบวก มันต้องมากกว่าลบอยู่แล้วใช่ไม่ใช่เอาใหม่ ผิดครับ-5น้อยกว่าหรือเท่ากับ-2ถูกหรือผิด เพราะยิ่งมีตัวเลขเยอะติดลบก็ยิ่งมีค่าอะไรลงน้อย อันนี้มันตัวเลขเช็คตัวเลขกันง่ายโอเคเนาะอ่ะคุณจะถามอะไรคุณครับเตรียมตอบครับมองกล้องด้วยนะครับ <laughs> ยกตัวอย่างอะไรบ้างที่น้อยกว่า-2ขอตึงตัว
1ครับ
อะไรนะ
-1ครับ
-1ตอบไปครับเพื่อนบอก-1น้อยกว่าหรือเท่ากับ-2จริงหรือเปล่าตอบครู ไม่จริงตัวเลขมันต้องอะไรครับลูกเยอะๆอะไรครับลูก เยอะๆต้องติดลบถึงจะมีค่าน้อย ให้คิด เลข
-4
-4ถูกห้ามซ้ำเขา
-5
-5ถูกต้องครับ ดังๆ -6
-6 -7ครับ
-7 -9
-8
-8ถูกครับ
-12
-12
-7
ฮะ
-7
-7
-13
ฮะ ฮะ
-13
-13 -20
-30 ค่ะ
-30 -40โอเคครับอ่ะ
-41ค่ะ
-41
-22 ค่ะ
และ 22
-42ค่ะ
-42ครับ
-150
-150
-75
-75
-90ค่ะ
-90 -10โอเคครับ
-200ครับ
-200
-60
-60
-180
-180
-2ค่ะ
-2ฮะ
อ่ะก็ครูบอกมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ
-2เพื่อนตอบถูกหรือเปล่าตอบ เพราะว่ามันมีเครื่องหมายอะไรด้วยเนี่ย ครับโอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมรีบเลยครับนะอ่ะพงกระทร
-400
-400
-500ครับ
-500ชมพูเงยหน้าลูก
-99ครับ
-99
-1,200ครับ
-1,200 -1,500อะ
-1,500
-22
-22
-1,000
-1,000โอเคครับ พวกเราอ่ะกูถามต่อนิดนึงจับกันครับถามว่า อย่างนี้ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดเลขที่35
ไม่มี
เลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งครับ ใครเลขที่หนึ่ง อ่ะตอบเขาหน่อย ถูกหรือผิด ผิดอันนี้แสดงว่าเฮ้ยกูเขียนอะไรเนี่ย ปากพูดแต่ลืมเขียนอันนี้อ่านว่าอะไร-1น้อยกว่าหรือเท่ากับ-2ถูกหรือผิด ผิดความจริง-1มันต้องอะไรครับตอบครูครับ มากกว่า-2โอเคครับตอนนี้มอะไรพวกเรามอะไรลูก
ม.3
ม.3เท่ากับอะไร12โรงเรียน
โนนสูงศรีธานี
พอเข้าใจเรื่องอสมการไหมลูก เครื่องหมายมีทั้งหมดกี่เครื่องหมายตอบครูครับ5เครื่องหมายคือ1เครื่องหมายน้อยกว่าต่อไป มากกว่าต่อไป มากกว่าหรือเท่ากับต่อไป น้อยกว่าหรือเท่ากับยังไม่ได้บอกเครื่องหมายหนึ่งเดาแต่แตนแตนแตน
ไม่เท่ากับ
ที่มันไม่ใช่เท่ากับ
ไม่เท่ากับ
คำตอบคือเครื่องหมาย เก่งมากครับเครื่องหมายที่5ครับไม่เท่ากับเอาเขียนไปครับ